น้องๆ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อพี่แจงค่ะ
ค่ะพี่ชื่อพี่นีค่ะ วันนี้นะคะเราสองคนก็จะมาพูดถึงว่าทำไมคณะสังคมศาสตร์ของเราปีนี้ ต้องมาเรียนที่ประสานมิตรค่ะ
ค่ะ ก็เดี๋ยวพี่แจงจะเล่าให้ฟังนะคะ ที่เราถึงทำไมเราถึงมาเรียนที่ประสานมิตรก็เพราะว่าปกติปีทุกๆปี นิสิตชั้นปีที่1ของคณะสังคมจะต้องเรียนที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒองครักษ์นะคะ เพื่อให้เกิดความรู้จักเพื่อนเป็นหมู่คณะแล้วก็ง่ายในการจัดกิจกรรมต่างๆ เพราะว่าที่องครักษ์มีเนื้อที่เยอะนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังข้อดีของการที่เราได้เรียนที่ประสานมิตรจากพี่นีกันนะคะ
ค่ะ ถ้าพูดถึงมศว ประสานมิตร ไม่ต้องคิดข้อดีมีหนักหนา เดินทางสะดวกปลอดภัยประหยัดเวลา Travel by รถไฟฟ้าและใต้ดิน เรียนเช้าสุดก็แค่9:30 Afternoon แวะเข้าตึกแกรมมี่ พอตกเย็นก็อนุสาวรีย์ ช่างสุขีดีใจจังเลย
ค่ะ เดี๋ยวก็จะบอกถึงเหตุผลที่ทำไมเราถึงย้ายมาเรียนที่มศวประสานมิตรนะคะ ก็เพราะว่าปีนี้มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒของเรานะคะ ได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยนะคะ ซึ่งได้ชื่อว่าราชพฤกษ์เกมนะคะทำให้ต้องใช้พื้นที่ของมศวองครักษ์นะคะ ซึ่งก่อให้เกิดความไม่สะดวกสบายในการเรียนการสอนประกอบกับคณะสังคมศาสตร์ของเรามีจำนวนนิสิตเป็นจำนวนมากทำให้คณบดีจึงเห็นสมควรว่าควรจะย้ายให้นิสิตชั้นปีที่1ของคณะสังคมศาสตร์มาเรียนที่มศวประสานมิตรจะดีกว่าค่ะ พี่นีคะไม่ว่าเราจะเรียนที่ไหนกันก็ไงเราก็คือ
เป็นเลือดเทาแดง
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย